มาค่ะสั่งหวีเจ้าหญิงมาอีกแล้วนะน้องเราก็ สองแบบนะคะ ก็คือแบบเล็กกับแบบใหญ่นะคะ น่ารักก็สีฟ้านะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ คือใช้กับลูกด้วยเนาะ นี่ค่ะน่ารักน่ารักนะดูหวีนะ คือหวีแล้วมันรู้สึกสบายหัวนะคะ สั่งใน TikTok มันลด15 บาทนะ นี่ค่ะ อยากผมเงางามก็สั่งยาสระผมที่ร้านได้นะ แต่ว่า หวีน่ารักมากบอกจริงๆบอกตรง สั่งมาคือจะ10 อันแล้วนะคะหวี บ้าบอมากกับหวีนะคะ นี่ค่ะอีกอันหนึ่งนะ น่ารักน่ารักก็คือมีแบบ ข้างนะคะ เจ้าหญิงเพราะว่าลูกชอบด้วยค่ะลูกสาวชอบด้วยเนาะมันน่ารักเนาะก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันใหญ่จะจับพอดีมืออันนี้ก็ไว้พก